นาน
แสดงว่าเหมือนเคยขุดเจอที่นี่นะ
ปัญหาว่าอยู่ได้เนี่ยอยู่นานขนาดนี้อยู่แบบไหนเนี่ย
นี่ไงมีการขุด
จมดินเหรอ
ใครเก็บที่ไหน
พบ
เดี๋ยววันนั้นก็จะมาดู
ฝัง
นี่ไงขุดพบ
ขอก็มาแล้วก็ให้
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 จังหวัด
ไม่ต้อง บอกเรากลัวเขาจะหายเขาไม่ให้ตำรวจคุ้มครองให้บอกไม่ต้องหายก็หายไป
อืม
ไม่เสียดายหรอก
อันไหนครับ
ไปเนี่ยองค์เนี่ย
สุดท้ายหายจริงไหมเจ้าคะ
ไม่หาย
อ๋อ
คือเรากลัวเขาจะหาย
อืม
อ๋อ
แต่ว่าไม่หายเราขอมาตั้งให้โยมได้ดูด้วยตัวจริงนะ
อืม
วันงานใช่ไหมครับ
วันงานนะ
วันงานจะเอามาใช่ไหมเจ้าคะ
มาเอามาตั้งให้ดู
อ๋อองค์ใหญ่ไหมครับหลวงปู่ครับ
ไม่เคยเห็นสักทีเหมือนกันเลย
อ๋อ
<laughs>
ก็บอกได้ก็จะมา
คือขุดเจอที่ตะลุงเก่าครับ
อืม
ท่านประวัติ เจอที่ไม่ใช่เจอที่ตรุงเก่ามันรอที่ตรุงเก่าแล้วเนี่ย
ที่ชัดว่า
แต่เขาได้จากไหนไม่รู้นะ
ในอำเภอประโคนชัยกับอำเภอลำปลายมาศที่บ้านเรานะที่ขุดเจอ
นี่เนี่ยเขียนอย่างนี้
เพียงแค่บอกพื้นที่แต่ไม่ได้บอก
อำเภอประโคน
แต่ไม่บอกว่าบ้านไหน
พื้นที่บ้านไหนยังไง
เนี่ย
อืม
บอกอำเภอประโคนชัยอาจจะตะลุงเก่าก็ได้
จ้ะ
ปิตะก
แต่นี่เรามารอที่วัดตาดานอำเภอประโคนชัยเหมือนกัน
อืม วันที่10เริ่มงานกี่โมงคะ
ฮะ
3 โมงเช้า
วันที่10 3 โมงเช้า
ไม่
โอ้ไหน
3 โมงเช้าครับหลวงปู่
ถามอย่างเดียวเลยไม่ดูเลย
มีบอกเวลาไหมเนี่ย
เดี๋ยวเจ้าค่ะ
ไม่บอกครับหลวงปู่
วันที่10 9 โมงครึ่งณวัดตาดานประกอบพิธี
ใช่ไหม
ประกอบ อ๋อ จะประกอบพิธี พิเศษในวันที่17ตุลาของปีหน้าเนาะ
ว่าโน่นไปอีรายนึงอาจจะเลื่
ลูกไกลอีกไกล
นาน
อนมาได้มันช้าเกินไป
อืม
พิธีพุทธาภิเษกช้าเกินไป เขาตกแต่งพระเสร็จแล้วก็อาจจะเริ่มพุทธาภิเษกเลย
อ๋อ รับวัตถุมงคล
เอาจากช่วงมีนาหลวงปู่ครับ
ระหว่างนั้น
ถ้ากุมภานี่ยังบาลียังสอบไม่เสร็จ
มันเกี่ยวอะไรกับวลี
คือ ช่วงมีนาจะได้มาช่วยงานได้ครับ
อ๋อ
มีนาพระเนนช่วงมา
ก็ไม่รู้เขาจะกำหนดตอนไหนมา
รอ
<laughs> บอกล่วงหน้า
อยู่ที่ว่าตกแต่งพระเสร็จแล้วก็ลงมือ ไม่ต้องไปรอถึงตุลาแล้วเดี๋ยวคนจองพระยังคอยเสียนะ
ใช่ค่ะอันนี้เห็นว่าตุลาถึงจะรับวัตถุมงคล
เปลี่ยนอาจจะเปลี่ยนโปรแกรมใหม่ก็ได้
อาจจะเสร็จก่อนใช่ไหมเจ้าคะ อืม แบบศาลาสวยเนาะ
แบบศาลางาม
อืม
แบบยิ้ม
ชอบสีเจ้าค่ะ
ฮะ
ชอบสีหลังคาสีโทนสีชอบโทนสีเจ้าค่ะ
สีขาว
ศาลา
วันนี้ก็เอา
หลวงพ่อออกแบบเองไหมคะ
นะ
หลวงพ่อออกแบบเองไหมคะของศาลา
ให้เขาเขียนให้
อ๋อ
จะมีปัญญาไหนอ่านแปลไม่ออก
<laughs>
วันนี้เอาไป ถวายกับคณะจังหวัดองค์หนึ่ง
อืม
ก็ถวายไปหลายวัดกันนะพระเก่าๆนะ
อันไหนครับหลวงปู่ ที่รอนี่ครับ
เห็น
อีกปางหนึ่งอีกปางหนึ่งคนละปางหลายปาง
หลวงปู่หล่อกี่ปางที่เก้า
วันที่ 10
วันที่
นะ
วันที่10จะหล่อกี่ปางคะ
นี่ปางเดียวเลย
ปางเดียว
นะ
แล้วเอาอันไหนไปถวายหลวงพ่อจังหวัดครับ
แล้วจะถวายหลวงพ่อ
ถวายเจ้าคณะจังหวัดหนึ่งหนึ่งปางอีกปางหลายปางแบบหลายแบบ จังหวัดองค์หนึ่ง อะไรบัวอะไรอีกโน่นเปิดกาบเชิง แต่วัดตาด่านอีกองค์หนึ่ง
อืม
ถวายหลายวัดกันพระเก่าๆเท่านั้นน่ะ ของเขา
อ๋อพระเก่าไปถวาย
ถวายฟรีๆไม่คิดราคา
พระเก่าคือรอใหม่หรือเป็นพระเก่าเลย
พระเก่า
เก่าเลยโอ้เก่าตึกเลยราคา
เก่า
โยมที่ไหนเอามาถวายครับหลวงปู่
โยมอยู่กรุงเทพ
อ๋อ
อืม ไม่ไปประจำหน้าไซสักองค์
เป็นคน คือบอกพระอย่างนี้นะ เมื่อก่อนอยู่กับคนที่มีเงิน
จ้ะ
นี่คนที่มีเงินมันตกทุกข์ได้ยากลำบากตก เศรษฐีตกยากตกแกก็ ชอบไปซื้อมาราคาถูก
เช่า
ราคาถูก เพราะตอนนั้นมีเงิน รวบรวมมา
ถวายไว้เอ้ยบูชาไว้
บูชาแต่บูชาก็ได้เรียกบูชาดีกว่าเนาะ
เนาะจ้ะ
แต่เช่าเนี่ยใครชาวบ้านชาวเมือง
อ๋อเช่าเหรออ๋อเออหนูก็เรียกไม่ถูกจ้ะ
จะไปบูชาดีกว่า
ไม่ใช่
แต่ว่าเช่า แจกเอามาจากไหนไม่รู้เอาไปแจกโยมกินก็ได้
ครับ
เดี๋ยวแจกไม่มีแล้ว เอามาจากสกลนคร
นางเล็บครับ
โอ้กำลังหิว
จะว่าขนมอันนี้ทานนี่มาจากสกลนครก่อนบอกคนสกลนครมา เนาะ มาที่นี่มาบนเบิร์นอะไรไม่รู้ สอบครูสามได้
อ๋อ
อาจจะนะสามได้
ได้ไหมคะ
ได้ก็
ได้เลย
มาถวายซื้อคองมาขนาดมาถวายอันหนึ่ง
อ๋อ
คองที่ไม่เคยดังสถานเสียงไม่เพราะหรอก เหมือนเมื่อก่อนมันทำโดยไอ้สำริดเสียงมันดัง
ต้องรอครับคลองต้องรอถึงจะ
นิด เสียงไม่
อืม
มันผสมผสานหลายอย่างนะ
อืม
มัน
แล้วมันบางด้วยครับหลวงปู่บาง เนื้อตัวเนื้อก็ไม่ค่อยดี ตีไปนานๆก็บุบ
บุบเลยนะ
ครับผมต้องรอ ต้องรอถึงจะโอเค
เห็นไหมของโบราณไม่รู้กี่พันปีก็ยังอยู่แบบนี้
ของใหม่นี่ก็ทำขายเฉยๆนะ
ไอ
ขาย
ชำรุดเร็ว
ชำรุดเร็ว
ถ้าใครบริจาคทำแพงหน่อยนะ 20,000 30,000 เนี่ยแจกพระสมเด็จองค์หนึ่ง เด็กไทยเขามีพระสมเด็จเขาเยอะ
พระสมเด็จ
สมเด็จพระผงแล้วหลวงปู่
ผม
วัดระฆังครับ
มีคนทนีได้พระรอด โอ้ราคาเป็นล้านสององค์
โอ้โห
โอ้
เขาบริจาค2-3 แสนช่วยคนเนี่ยช่วยสร้างพระเขาให้เลย
ช่วย จับ อืม
แล้วพระ
บอกโอ้นี่พระรอดหาไม่ได้เลยคนในประเทศไทย ก่อน
อืม
ท่านได้ไปแล้ว
ได้ไปแล้วกี่องค์คะ
สององค์
สององค์เลย
ของเขามีแจกใครร่วมบริจาคเขาต้องแจก
ต้อง20,000ขึ้นเลยนะครับหลวงปู่
เอ้ย20,000ได้แล้วพอใครได้
<laughs>
<laughs> ให้ของหลวงพ่อใช่ไหมเจ้าค่ะ
เดี๋ยวผมจะไปหามาถวาย
อากาศดี
ออกไปหามาถวายก็ต้อง ไปขอโยมมาก็ต้องแบ่งโยมเดี๋ยวนี้จะยังไงโยม10 คนยังแบ่งยังไงนะ
พระสมเด็จราคาเป็นแสนขึ้นไปแล้ว
ครับ
อืม
ไม่ต้องพูดทั้งหมด
สมเด็จ ที่เป็นเก้าชั้นนะคะ
ได้
มีพระราคาแพงๆแขวนคอกับงูเห่า
ไม่มีอะไรเลยเจ้าค่ะ
พระไม่คุ้มครองก็ต้อง
หลวงพ่อพอจะมีให้บ้างไหมคะ
เอาพระใจนะ
พระใจพระใจ
พระใจดีกว่า พระใจดีกว่า พุทโธธัมโมสังโฆอยู่ในใจไม่มีใครทำ อะไรหรอก เหมือนกับทองแขวนเนี่ยนะอันตรายใช่ไหมพระเหมือนกันรู้ราคาเป็นหมื่นเป็นแสนแสนมันยังคว้าไม่ให้มันต้องแทงนะ
จ้ะ
อืม
พระใจมันรู้ได้ไงมันไม่เห็น
พระไม่คุ้มครองต้องคุ้มครองพระ
โยมคุ้มครองพระ นี่มันได้พระดีๆนี่ที่พระเนี่ยพระมันคุ้มครองแล้วไม่ได้แล้วช่วยไม่ได้ ขามแพง แต่แค่ก็อยากได้นะไปขายต่ออีกนะ แล้วพวก ทำกรอบพระนี่ตามันถึงแต่ถ้าทำกรอบถ้าเรามีพระสมเด็จแท้ๆนะทำกรอบเราต้องนั่งฟังนะเฝ้านะเดี๋ยวมันเปลี่ยน
อืมครับใช่ครับเปลี่ยน
โอ้ โหเก่งนั่งเฝ้าแต่ไม่เสร็จเอาพระกลับคืนทำกรอบไปตื่นเช้า ทำต่อไปอีก
อืม
อยู่นี่ไม่ได้โอ้โหมันเก่งกว่านี้พระมันมีไอ้ปลอมๆมันมีสำรองไว้หรอก
ต้องเฝ้า
อืมใช่ค่ะใช่
ปั๊บเหมือนกันโอ้ เราดูไม่ออกหรอกเหมือนกันเลย
พวกเซียนพระ
เป็นพระเยอะ
เหนือฟ้ายังมีฟ้านะปู่ ถวายหลวงปู่ก่อน ฟ้า
ไว้
ไม่ต้องหรอก
นะ
ถวายหลวงปู่ครับให้หลวงปู่ไว้ฉัน บำรุงหลวงปู่ ได้
บำรุงมีอะไรบำรุง
จะได้อายุวัฒนมงคล ดอยคำ
นี่ไม่เคยฉันที่โดยคำไม่เห็นจะไม่เคยฉันเลย
เอาแช่เลยไหมครับ
นะ มันเป็นนมแล้วเป็นอะไร
เป็นน้ำมังคุดน้ำมีน้ำมะขามป้อมครับ
เราก็ อ๋ออย่างนั้นเลย
น้ำสมุนไพรมะขามป้อม
อ๋อ ทำไมไม่ฉันก็เห็นนั่นเฉยๆแล้วมันไม่อยากฉันเลย
อ๋อ
โดยคำ แต่น้ำผึ้งฉัน
ค่ะน้ำผึ้งดีค่ะ
นี่น้ำมะขามป้อมครับหลวงปู่
แก้วัดได้จะอย่างนั้น
แก้ได้ครับ
บริษัทไหนภาคเหนือ
นะครับ
มะขามป้อมไม่แน่ใจถ้าดอยคำภาคเหนือค่ะ
มะขามป้อม
ของโครงการนะครับ
ของโครงการหลวง
โครงการหลวงครับ
เป็นยังไงเจ้าคะ
ดูแล
เห็นไหม
ดูแล้ว ก็มะขามป้อม